ฮัลโหลพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน กินข้าวกับข้าวผัดของเราอู้หน้าตาดีเหมือนคนทำ ไปออกกำลังกายมาแล้วก็มากินข้าวกันเด้อค่ะ กินข้าวแซ่บๆด้วยกัน กินข้าวผัดไรซ์เบอร์รี่ใส่แฮมใส่ถั่วลันเตา อืมอร่อย ข้าวหุงไว้แต่เมื่อคืน ได้กินข้าวกับหยังกันคะพี่น้องเอ้ยนั่งกินข้าวอยู่บ้านผู้เดียวก็นั่งขัดสมาธิเห็นนั่นเศรษฐีอันหมื่นหมื่นล้านแสนล้านนั่นอินเดียแต่งงานบ่พี่น้องว้าโพดโพเนาะงานกินดองเขาเจ้าสามมื้อสามคืนบ่ทันได้แต่งดอกพรีเวดดิ้งซื่อๆประมาณแบบเราคนมาจั่งซี้น่ะนะอืมมักกินดองอะคนสังคมทางเราคนบ่สังคมบ่มักกินดองข้อยกินข้าววันนี้ <coughs> ขี้เกียจทำกับข้าวก็เลยผัดข้าวไปเลย อร่อยอร่อยความอร่อยอยู่ที่จินตนาการว่าเราจะทำยังไงให้มันอร่อยอืมได้ยินเสียง กินข้าวกินผักกินปลาช่วงนี้ฝรั่งกินข้าวบ่ใส่ช้อนนะใส่ส้อมมีข่าวเรื่องหยังประเทศไทยช่วงนี้ข่าวรักร้างบ่เราสามคนมือที่สามบ่พี่น้อง การเลิกลาเป็นสิ่งที่เจ็บปวด แต่ว่าถ้าทงยิ่งทนอยู่มันยิ่งเจ็บปวดก็ ก็ออกมาค่ะ ออกมาอาจจะใช้เวลา สั้นบ้างยาวบ้างนะคะ แล้วแต่สภาพจิตใจแล้วแต่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคน แต่ละถ้าว่าเราคิดว่าเราออกมา แล้วเราจะ แล้วเราจะโล่งปลอดโปร่งไม่อยู่ในสถานะผัวเมียเราก็ออกมาค่ะ ออกมามีชีวิตเป็นอิสระของตัวเองนะคะ ถ้ามันเจ็บ ถ้ามันเหยียบย่ำศักดิ์ศรีหรือว่า มันทำให้เรารู้สึกโดนย่ำยีก็ ถ้าเราบ่ทุกข์บ่ยากหยังบ่ต้องไปทนอิหยังเขาก็ออกมาค่ะ อืม ออกมาสักวันหนึ่งเราก็จะดีขึ้น สักวันหนึ่งเราก็จะฟื้นฟูขึ้น สักวันหนึ่งเราก็จะกลับไปมองอดีต เราก็จะบอกว่า อ๋อ เราผ่านมันมาได้ ถึงแม้มันจะยากลำบากนะคะ เราก็ต้องผ่านมันไปค่ะ ไม่มีใครเดินถอยหลังนะคะ เดินไปข้างหน้าค่ะ เพื่ออนาคตที่ดี เจ็บปวดผิดหวัง เสียใจ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ค่ะ เกิดขึ้นได้แล้วเราก็ต้องเรียนรู้นะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องรักตัวเองค่ะ ถ้าเรารักกันไม่มากพอมันไปต่อไม่ได้นะคะ มันมีอุปสรรค ก็ถอยออกมาค่ะ ถึงมิจะมีเงินทองมากมายอยู่บ้านหลังใหญ่มีรถหรู แต่ว่าถ้าใจมันบ่สบาย มันยามใจกันกะ ออกมา มาหาเอาใหม่ หาเริ่มต้นชีวิตใหม่ บางเทื่อบ่มีหยังหลายมันอาจสิ มันอาจสิดีเบาตัวเบากายนะคะ แล้วเจอคนที่ใช่ คนที่เขาพร้อม ที่จะอยู่เคียงข้างเรา เข้าใจเรา ซัพพอร์ตเรานะคะ ดีกว่าอยู่กับคนที่ไม่ใช่ มีสิ่งของมากมายก่ายกอง แต่โดนทำร้ายนะคะ จิตใจ มันก็เสียความรู้สึกนะคะ แต่ถ้าคิดว่าอยู่ไปนำกัน เพื่อลูกเพื่อเต้า ถ้าคนมีลูกมีเต้าเนาะ มันก็ <coughs> มันก็อยู่ อยู่แบบก้ำกลืนฝืนทนแหม ก็แล้วแต่ว่าข้อตกลงล่ะวะถ้ารับได้อืมก็สมัยก่อนสมัยหมู่เขาแฮ่งมีเมียหลายคนเนาะ มีเมียหลายคน มันก็แบบว่า อั่น คนอื่นเขาก็รับได้เจ้าของก็ต้องรับได้จั่งซี้น่ะนะ ทุกมื้อถ้าเรามีสิทธิ์ ถ้าเราคิดว่าเราเลี้ยงดูเจ้าของได้ ถึงแม้ว่ามันสิเจ็บปวด เราก็ออกมาอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะพี่น้อง